สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทับดอกไม้ด้วยเตารีดค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือกระดาษค่ะ กระดาษเอาไว้ดูดซับความชื้นนะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิเตารีดให้อยู่ที่กึ่งกลางนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปค่ะ เราจะเริ่มจากใบไม้กันก่อนนะคะ เราก็ลองด้วยกระดาษสักสองชั้นค่ะ เราใช้กระดาษพูฟนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระดาษแบบค่ะ เอาไว้ตัดเสื้อผ้า ลองไปถามร้านขายเครื่องเขียนดูนะคะ เราก็จัดวางใบไม้ของเรานะคะ ใบเฟิร์นหรือใบสนก็ได้ค่ะ ที่คุณมีนะคะ แล้วเราก็เอากระดาษทับวางข้างบนค่ะ แล้วเราก็เอาเตารีดวางรีดลงไปเบาๆนะคะ ค่อยๆรีดไล่ความชื้นของใบไม้ค่ะ ถ้าหนาเกินไปก็ไม่แนะนำให้ทำวิธีนี้นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับดอกไม้หรืออะไรที่บางๆ เพราะไม่งั้นคุณจะใช้เวลานานมากค่ะ นี่ไงคะ พอรีดไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันจะออกมานะคะ เพราะว่าด้วยความร้อนด้วย เราก็รีดไปจนกว่าใบไม้จะแห้งนะคะ ขณะที่เรารีดนะคะ เราก็ใช้แรงกดด้วยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าใบไม้จะแห้งสนิทค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใบไม้แห้งแล้วนะคะ สังเกตได้ค่ะว่ามันจะกรอบๆแล้วก็เรียบบางนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตถัดไปด้วยดอกกุหลาบนะคะ หนานิดนึงค่ะ เราตัดดอกกุหลาบ อย่าให้หลุดขั้วนะคะ เอาให้ติดนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเรากระจายกลีบออกนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆแผ่มันออกมาค่ะถ้าใช้กุหลาบชั้นหนาซับซ้อนก็แผ่ยากนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเมื่อถึงกึ่งกลาง วิธีนี้เราใช้คว่ำลงนะคะ จัดกลีบให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเอากระดาษอีกชั้นหนึ่งมาวางทับแล้วเริ่มรีดกันเลยค่ะ ดอกหนาเราก็จะรีดนานนิดนึงนะคะ ค่อยๆกดแล้วก็ค่อยๆรีด น้ำมันก็จะขึ้นมาค่ะ เราก็ค่อยๆเปลี่ยนกระดาษนะคะ การใช้วิธีนี้ก็จะดีตรงที่เราสามารถใช้ได้ในวันนี้เลยนะคะ แต่วิธีการทำอาจจะนานนิดนึงค่ะ เราก็รีดจนความชื้นหมดนะคะ สังเกตจากน้ำที่ซึมมาติดกระดาษค่ะ ถ้าชิ้นงานเรายังไม่ได้ใช้ในวันนี้ เราก็เก็บใส่กล่องนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ตัวเจลซิลิก้าซองเล็กๆ เอาไว้ดูดความชื้นนะคะ เผื่อเราอาจจะยังรีดไม่แห้งดีค่ะ เวลารีดเราก็ขยับมุมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจุดที่เรารีดไปก่อนหน้านี้ความชื้นอาจจะยังอยู่ค่ะ ทำดอกไม้ที่หนาเราก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ วิธีนี้ไม่แนะนำสำหรับดอกไม้ที่มีเกสรหนาๆนะคะ อย่างเช่นพวกมัม เพราะว่ากว่าเกสรจะแห้งเนี่ยใช้เวลานานมากเลยค่ะ เราจะนิยมใช้กับดอกไม้ที่มีกลีบเยอะกว่าเกสรค่ะ อย่างดอกกุหลาบเป็นต้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้ดอกกุหลาบแห้งนะคะ ด้วยเตารีดค่ะ ดอกที่เราจะมาสาธิตถัดไปก็คือดอกชวนชมนะคะ เราก็จะตัดให้ใกล้ๆกลีบดอกแต่อย่าให้ขาดนะคะ เราก็จัดวางกลีบให้บานที่สุดนะคะ ก่อนที่จะรีดค่ะ เราคว่ำดอกลงนะคะ ก็จะง่ายกว่า ทำวิธีเดิมเลยค่ะ แล้วก็เอากระดาษอีกอันนึงทับ แล้วก็เริ่มรีดค่ะ เวลาที่เรารีดนะคะ ถ้ายังไม่แห้งดีดอกไม้ก็จะติดอยู่บนกระดาษค่ะ เราอย่าดึงมันออกมาเร็วๆแรงๆนะคะ ค่อยๆสะกิดมันลงมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าดอกไม้ที่เราทำเนี่ยแห้งดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้าแห้งดีเนี่ยเขาจะล่อนออกมาจากกระดาษเองเลยค่ะ ต่อไปเราจะสาธิตด้วยดอกไฮเดรนเยียนะคะ ตัดช่อเท่าที่เราต้องการเลยค่ะ ใช้วิธีเดิมค่ะ จัดช่อเสร็จแล้ววางทับลงนะคะ เอาส่วนที่แห้งๆแล้วก็รีดลงไปค่ะ วิธีการนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูกับดอกไม้ที่เพื่อนๆหาได้นะคะ แล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็แชร์บอกต่อออกไปเลยค่ะ เรายังมีวิธีอื่นๆอีกนะคะ ให้ลงไปดูเราจะแปะ playlist ไว้ที่ description นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ